ที่การทำงานยังไงเชิงรุกเชิงรับเชิงอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเอ่อโชคดีที่ผมมาเจอคุณปอนะ
จริงๆแล้วผมให้ความสำคัญกับสองสามคำ คำแรกก็คือตัว ideology อะครับ หรือว่า
ideology
หรือว่าอุดมการณ์หรืออีกในหนึ่งเราจะเรียกว่าจิตสำนึกของความเป็นข้าราชการของแผ่นดินของประชาชนอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
ซึ่งซึ่งผมเชื่อเชื่อว่าทุกคนเขามี
จิตสำนึกของการเป็น อืม
เพียงแต่ว่า ดึงออกมา ดึงออกมาใช้ มากน้อย เท่านั้นเองเพราะว่า
อืม
ผมว่าคนที่ดึงออกมาได้มากก็จะเกิดซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะที่ทำให้ จะเรียกว่าอะไรมันมันก็จะมีประกายมีแสงออกมาเอง แล้วแล้วมันก็จะเกิดความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานเพื่อประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ความสำคัญผมก็เลยคิดว่าจุดเริ่มต้นของข้าราชการทุกคนคือมันมันมันมากกว่าการที่ เป็นข้าราชการเพียงเพื่อจะได้สวัสดิการให้กับตัวเองและครอบครัว เป็นข้าราชการเพื่อที่จะมีอาชีพที่มั่นคงอะไรเงี้ย
อืม
ผมผมว่าอันนั้นมันพื้นพื้นมากเลยนะแต่คนที่จะเป็นข้าราชการจริงๆแล้ว แล้วจะมีความภาคภูมิใจกับทุกรางวัล รวมทั้งรางวัลประกาศเกียรติบัตรเรื่องของข้าราชการพลเรือนดีเด่นอะไรด้วยเนี่ย จริงๆก็คือผมคิดว่าจุดเริ่มต้นอยู่ที่อุดมการณ์อยู่ที่จิตสำนึกของความเป็นข้าราชการเนี่ย ถ้าถ้ามีมากพอ
อืม
ก็จะก็จะเริ่ม ก็จะก็จะเริ่มคิดว่ามันต้องทำงานเพื่อประชาชนเพื่อแผ่นดินอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีศรัทธาที่จะทำงาน
อืมอืมอืม
มากกว่าการทำงานตามหน้าที่เพราะแล้วก็รับรับเงินเดือนรับสวัสดิการไป
อืม
เดือนเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้ผมว่ามันสำคัญนะครับ
อืม อ่า
ส่วนส่วนที่สองผมมองเรื่องของ เขาเรียกว่า holistic นะครับหรือหรือองค์รวมนะครับคือถ้าใครใครใคร
องค์รวม
ใครที่มองเห็นป่าทั้งป่าทำการบ้านทุกครั้งแล้วก็มองเห็นป่าทั้งป่า ของแต่ละภารกิจที่ได้รับมอบหมายเนี่ย
อืม
เวลาทำอะไรออกมามันก็สำเร็จง่าย
อืม
มันรู้ว่า จะดึงใครมาทำมาช่วยตรงไหนบ้างบูรณาการยังไง ความสำเร็จกับความคุ้มค่ามันก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย แต่ถ้าทำทำไปตามแท่งตามที่มอบโดยที่ไม่ทำการบ้านเลยไม่ศึกษาเลยไม่เห็นองค์รวมของเรื่องเลย
อืม
มันก็จะทำแบบ ขอไปที ผลสัมฤทธิ์ที่ได้ก็จะไม่ค่อยจะสร้างความคุ้มค่าได้เท่าไหร่
อืม อืม
อันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวตัวสุดท้ายผมมองเรื่องของตัว sacrifice หรือว่าความเสียสละ ถ้าข้าราชการที่ทำประโยชน์ได้มาก
อืม
มันต้องลดความเห็นแก่ตัวของตัวเองลงค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็เสียสละที่จะทำ ทำหน้าที่ของการเป็นข้าราชการของแผ่นดินของประชาชน ผมว่าสามสามคำนี้ค่อนข้าง
อืม
สำคัญสำคัญมากกว่า ครองตนครองคนครองงานอีก <laughs> เพราะนั้นมันเรียนรู้กันได้
อ่า
แต่ตัวเองจะดึงดึงเอาไอ ideology ออกมาได้หรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย แต่เชื่อเชื่อว่าทุกคนมีนะครับข้าราชการทุกคนมีเพียงแต่จะดึงออกมาได้หรือเปล่า อันนี้อันนี้คือตัวตัวผมว่าเป็น growth mindset ในในในมิติที่ผมอยากจะสื่อสารให้อาจารย์ทราบนะประมาณ
โอเค ก็คือ growth mindset สรุปก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยต้องมี ideology ก็คืออุดมการณ์อ่ะนะ
ครับ
ที่สองต้องมองภาพภาพรวมทั้งหมดนะไม่ได้มองเฉพาะตัวของเราอันที่สามนี่คืออะไรนะเมื่อกี้
ใช่ครับ ก็เป็นความเสียสละครับอาจารย์
ความเสียสละ sacrifice นะ sacrifice ก็คือ
sacrifice ใช่ครับใช่
เหมือนกับยอมทำอุทิศตนน่ะอุทิศตนคือบางบางอย่างเนี่ยทำให้มันเสร็จเสร็จอะไรเงี้ยซึ่งคือเรียกว่าไม่อินน่ะไม่อินเขาสั่งมาเราก็ทำไปใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่
อ่าผมผมต้องยกตัวอย่างของหมวยเนี่ยเอ่อผมว่าสารดีเนี่ยเราเริ่มต้นจากจากศูนย์บาทอ่ะแล้วก็ผมว่าคุณชวินที่ทำไอ้นี่เขาก็อินนะ นะแต่ผมไม่รู้เขาอยากทำหรือเปล่าแต่สำหรับผมอะผมอยากทำถามว่าทำทำไม คือผมอยากสื่อสารอะ แล้วจะมีคนอ่านไหม เออไม่รู้เว้ยแต่ผมคิดว่าถ้าบทความมันตรงเขาเขาก็อ่าน เนาะ
ครับ
แล้วก็หมวยนี่เขาก็ช่วยเหลือแบบไม่ต้องมาบอกเอออาจารย์จะให้หนูเท่าไหร่จะอาจารย์ทำทำไมส่งมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่าผมว่าอันเนี้ยมันก็ sacrifice อย่างหนึ่งอะแล้วก็เรามององค์รวมก็คือในเรื่องของของ เอ ซี ภาพรวมเนาะผมอยากให้คนได้อ่านเนาะแต่ว่าไอ้บทความวิชาการบางทีคนก็ไม่ได้อ่านเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องก่อนที่จะลงเนี่ย จะลบเอ่อผมจะเขียนนะหมวยหมวยจะสรุปแล้วก็อาจจะใส่รูปตอนที่ คุณปอเอ่อมีกิจกรรมกับไฮโปหรือว่าถ้ามีรูปที่ไปทำงานกับที่อื่นเนี่ยเราก็ยินดีนะ
ครับ
อ่ามาใส่เข้าไปเราจะจะในเรื่องรูปนะสรุปก็คือหนึ่ง ต้องมีอุดมการณ์มุ่งมั่นนะอันที่สองมองภาพรวมให้ออกอันที่สามก็คืออุทิศตนนะมีผลงานอะไรที่เด่นๆไหมวันนั้นน่ะผมชอบมากที่ผมลงไปเนี่ยคือคือวันนั้นน่ะไม่ใช่ตั้งใจจะไปให้รางวัลเนาะแต่ผมว่าท้ายที่สุดเนี่ยเห็นอย่างอื่นนี่ก็สนใจแล้ว เอ่อที่จริงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งดูงานเนาะ ที่จริงเอาแบบบอกพี่เลี้ยงอ่ะ เนาะพี่เลี้ยงว่าเออใครมีอะไรดีเนี่ย ผมอยากให้เห็นว่าไฮโปรเนี่ยไม่ใช่การอบรมแค่หกวันแล้วก็เลิกเนาะอยากจะเห็นว่ามันคล้ายๆกับเป็น best practice ว่าของคุณดีของผมดีอ่าเราไปแล้วแล้วก็ก็ก็พยายามที่จะร้อยรวงร้อยร้อยรวมกันไม่ว่าใครจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาก็เอาไอเดียเนี่ยไปใช้ได้เนาะ มีมีอะไรที่เป็นไฮไลท์ไหมที่ที่ initiate โดยปอ อ่าหรือกลุ่มงานอะที่ที่ทำให้
ที่ที่อาจารย์สนใจมาที่สำนักงานเนี่ยผมว่ามีมีหลายชิ้นให้ให้มาศึกษาได้นะครับ
ได้เป็นข้าราชการดี
ลวกเอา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 อันแรกก่อนก็ได้นะที่อาจารย์สนใจคือเรื่องของพวกตัวตัวเขาเรียกอะไรนะ
เออ
จุลสารเหรอของของของหมวยเรียกอะไรนะ
ของผมเหรอของผมเป็นจุลสารอิเล็กทรอนิกส์ที่
วันละสาร อืม
วารสาร
วารสาร อ่า
อิเล็กทรอนิกส์อ่ะคือเป็นอีบุ๊กอะครับ
จ้ะ
อ่า
มีอีบุ๊ก
อันเนี้ย
คือ
ด้วยค่ะ
ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมแชร์สไตล์ผมให้แล้วกัน
มันจะ เออใช่
อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะหมวยคือว่าพี่ก็ไม่ได้ทำในฐานะของ การปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานนะจริงๆแล้ว
อืม
<laughs> พี่จะมีอารมณ์คล้ายๆอาจารย์อย่างหนึ่งก็คือว่าอยากจะ
ค่ะ
พัฒนางาน
อืม
คือทำได้ขายเป็น วิธีของความคิดอีกอย่างหนึ่งของผมคือทำได้ต้องขายเป็น เพราะฉะนั้นเวลาเราทำทำงานอะไรมีผลงานอะไรของสำนักงานเนี่ยผมจะโปรโมทหมด ส่วนวิธีการโปรโมทของผมเนี่ยมันก็จะอาจจะดูแยบยลขึ้นไปอีกนิดนึงเพราะผมผมดึงความสนใจโดยใช้คลิปมาเสริม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแชร์ให้ดูมันก็จะเห็นเลยว่าเออของผมเป็นจุลสารหน้าเดียวเลย แต่ว่ามีคลิปอยู่ในนั้นตลอด
เออ
มันก็เลยทำให้เออดูดูดูน่าสนใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดี เออ
<laughs> จริงๆคนไม่ค่อยสนใจอ่านหรอกเอาตรงๆจริงๆแล้วนะ
เออ ถูกต้องถูกต้อง
แต่พอมันมีคลิปมีเสียงแล้วมันก็เลย
อืม
ต้องตามไปอ่านนี่นู่นนี่นี่อยู่ในหน้านั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้อย่างนี้วันนี้ขอขอเอาคลิปไปใส่ได้ไหม
ส่วนนี้หลัก
มันแปลงยากไหม
<laughs> ได้นะครับได้ยินดีครับ
ฮะหมวย
ยินดีครับ
ที่วันเนี้ย
คลิป
เดี๋ยวอาจจะ
ได้
ตัดตัดตอนแล้วก็ใส่คลิปบอกว่าเออสนทนากับคุณปอข้าราชการดีเด่นระดับจังหวัดอะไรเงี้ยอาจจะเริ่มต้นเนาะอ่าคือวันนี้เราเราไม่ได้คุยเรื่องร้ายอ่ะเราคุยเรื่องดีแล้วก็ที่จริงไอเดียดีมากนะเพราะผมคิดว่าคนชอบภาพเคลื่อนไหวอ่ะแล้วสิ่งที่เราอยากจะแนะนำเนี่ยมันมีหลายอย่าง
ครับ ใช่
ไม่ว่า จะ เป็นปลาดุกในเรื่องของเอ่อเผือกหอมในเรื่องต่างๆเนี่ยคลิปไม่ต้องไม่ต้องเยอะใช่ไหม
โอ้ไม่ต้องเยอะเลยครับมันแค่
คลิปบางทีเนี่ยเออไปสัมภาษณ์เกษตรกรปลูกเผือกหอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเลี้ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแชร์ให้ดูก็น่าจะเป็นไอเดียได้แล้วล่ะว่ามัน
เออ
เออได้
ไม่ยาก
เหมือนพี่ปอมีเพจหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
อ่าเดี๋ยวนัดหมวยเลยหมวยไปดู
มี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 
เหมือนเหมือนพี่ปอจะมีเพจแต่แต่หนูยังไม่เห็น
มีมีทั้งเพจมีทั้ง YouTube มีหมดมีช่องของตัวเอง
ได้เออหนูเห็น YouTube ของพี่เลย
<laughs>
หนูว่าพี่กับอาจารย์นี่มาสไตล์เดียวกันเลย
ใช่ใช่ใช่คือ
สลารัตพาทัวร์สลารัตพาทัวร์
พี่เน้นเน้นเรื่องของการทำได้ขายเป็นอยู่แล้วปกติ
ได้หนูบอกโหแล้วนี่คือ
ไม่งั้นมันก็เสียประโยชน์
ใช่ใช่ใช่ หนูว่าตรง
เราเราไม่ได้ทำเพื่อโปรโมตตัวเองนะแต่ผมคิดว่าโปรโมทเรามี
อืม
objective อะเออแล้วก็ผมว่า sharing นี่สำคัญเนาะที่คือ
ใช่
ผมผมชอบที่ปอมาช่วยผมนึกได้ตอนนั้นนะตอนที่จัดไฮโปรอ่ะเอ้ยผมก็ขึ้นมาเลยเอ๊ะถ้าเราเอาคนที่มีประสบการณ์และสัมภาษณ์ วันนั้นสัมภาษณ์โค้ชเนี่ยเออผมว่าได้ดีอ่ะผมก็คิดว่า มันไม่ใช่ว่าไอ้ผู้เข้าอบรมเนี่ยมาฟังแล้วก็เลิกถ้าผู้อบรมได้ได้แชร์แล้วก็ใช้ประสบการณ์ผมว่าดีนะอ่าเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เอาไอ้คลิปพวกนั้นมาทำเป็น YouTube อ่ะเราเรายังไม่ได้ขออนุญาตเสียดายอ่าก็ไม่เป็นไรหรอก
ต้องขอบพระคุณอาจารย์ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าพอหลังจากวันนั้นนะครับผมก็เลยได้ได้เครือข่ายได้ดิว
อ๋อ
ที่ที่มาทำทำงานต่อเนื่องในเรื่องของการที่จะ
โอเค
เอ่อทำ เอ็ม โอ ยู กับ ดี จี เอ ครับ
แล้วเออดี
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าได้อันนี้จริงๆแล้ว เอ ไอ ซี จะได้ประโยชน์ด้วยนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะดึงเอาทรัพยากรของ
เออ
ดี จี เอ มาทำ มาทำ แอปทำ เรื่องของดิจิทัลทั้งหลายในจังหวัดนะครับ
อืม
อืม
เป้าหมายคือจะ transform จังหวัดสระบุรีเป็น สี่จุดศูนย์ ต้นแบบ แล้วเอไอ
อืม
ซี คือคือคือไฮไลท์ส่วนหนึ่งเลยนะครับ
อืม
ไฮไลท์แรกก็คือการที่เราจะ เอ็ม โอ ยู กับ ดี จี เอ ให้ได้เร็วๆนี้
อืม
พอเอ็ม
อืม
โอ ยู ได้เนี่ย จะเกิดแพลตฟอร์มจังหวัดสระบุรีขึ้น
โอ้ดีเลย
ครับแพลตฟอร์มนี้เริ่มต้นตั้งแต่มีกับ
นี่ต้องเรียนเรียนผู้ว่าว่า มันเป็นเขาเรียก post impact อะ post impact หรือว่าเป็น
อืม
after match ภาษาภาษาเอ่อ after match ก็คือผลที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่การอบรมก็คือมีการ เอ่อติดต่อประสานงานกับเอ่อกระทรวง ดี จี เอ ใช่ไหมไม่ใช่มันไม่ใช่กระทรวงก็เรียกเป็นอะไรวะ
ใช่ กรมกรม
อืม
กรมสำนักงานรัฐบาล
เออ
สำนักงาน
ดิจิทัล
สำนักงานดิจิทัลเนี่ยเออเนี่ยผมก็ต้องผมต้องเขียนลงตรงนี้ว่าเออมันมีมันมีการหลังจากตรงนี้เนี่ยทำให้เกิด connection เกิดขึ้น
ใช่ใช่หมวยเขียนได้เลยเพราะว่ามันจะเป็นผลงานกับ
อืม
เอ ไอ ซี ด้วยเป็นผลงานกับสถาบันอาจารย์ด้วยว่า
ใช่ เออ
เป็นคนที่เชื่อมประสานจนทำให้สระบุรีกำลังจะ transform เป็น จังหวัด สี่จุดศูนย์ ต้นแบบ
อ่า ที่จริงอยากอยากให้ที่อาจารย์สุวิทย์เขา challenge นะแล้วผมก็เขียนไปในสารดีอันหนึ่งก็คือเรื่องของ sandbox อะ ว่าทำไมไม่ทำ บี ซี จี Sandbox ซึ่ง บี ซี จี เนี่ยมันเป็นมันเป็นวาระแห่งชาตินะต้องบอกแล้วก็ในหมุดสิบสามเนี่ย หมุดสิบสามตัวที่สี่ตัวที่สี่ก็คือเรื่องของ บี ซี จี เพราะฉะนั้นถ้าสระบุรีเนี่ยมองออกทางด้านนี้ก็คือว่ามองแต่นี้มองทะลุจนถึงจนถึงเศรษฐกิจรากหญ้าเลยนะ ก็คือ บี ซี จี มาจาก Biology ใช่ไหมอ่าแล้วก็ C มาจาก Circular แล้วก็ G มาจาก Green ผมว่าถ้าเล่นตรงนี้เป็น sandbox เนี่ยแล้วขอเออผมผมไม่ได้พูดถึงงบประมาณว่าจะได้ไม่ได้นะแต่ผมว่าทำเป็น sandbox แล้วก็ลงไปในระดับ อำเภอซึ่งเรามีคนที่มาอบรมเนี่ยมากมายที่จะพร้อมที่จะเป็นต้นแบบอะทำเป็น sandbox กระบะทรายก่อนนะอันเนี้ยถ้ามีโอกาสเรียนผู้ว่า ฝากหน่อยซึ่งท่านผู้ว่าเนี่ยเอ่อผมคิดว่าท่านสุวิทย์อยากมองมองให้ออกมองมองเห็นน่ะมองเห็น
ครับ
เนาะอ่า
ครับ
โอ้อันนี้เจ๋งเลยครับ
ผมผมจริงๆอาจารย์สุวิทย์แกก็ให้ให้มุมมองที่ดีอย่างที่อาจารย์ว่านะครับ
รุ่นแรกเนี่ยเราพยายามแนะนำเรื่องของ Service Innovation เนาะ ก็ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะไปใช้ประโยชน์อะแต่นี้เอ่อเห็นละว่า หลังจากอันนี้คำถามที่สามเลยเนาะที่บอกว่าหลังจากอบรมไปแล้วเนี่ยมันเกิด connection อ่าแล้วก็ตัวของคุณปอเองนี่มี growth mindset อยู่แล้ว มีอ่ะคำถามสุดท้ายเพื่อไม่เสียเวลามีอะไรแนะนำสำหรับข้าราชการคนอื่นๆไหมครับ หรือว่าคนที่ เอ่อจะมีโอกาสได้อ่านข้อมูลนี้ในวารสารสารดีหรือเดี๋ยวเราจะลงเป็นฉบับแรกเลยหมวย ลงเป็น เป็นอะไรนะเอ่อ คิว อาร์ code แล้วก็ดูการอบรมคราวนี้เอ้ยเขาเรียกอะไรคำสัมภาษณ์คราวนี้เลย
สัมภาษณ์
ทำได้ไหม ทำไม่เออ
อืม หนูตัดได้ค่ะ
เออ แทบจะไม่ต้องตัดเลยเพราะเราคุยแต่เรื่องดี
ของของของผมที่สำนักงานจะเรียกว่าวารจุลสารที่มีชีวิตนะวารสารแบบมีชีวิตเดี๋ยวส่งให้ดู
ๆอ๋อ
แต่จริงๆแล้วที่อาจารย์อาจารย์จุดประกายไว้ว่าเมื่อกี้เนี้ยจริงๆแล้วที่จะแลกเปลี่ยนศึกษาดูงานอะไรกันระหว่างสำนักงานเนี่ยจริงๆเรามีมีหลายตัวขายขายของได้เลยนะในสำนักงานคลัง
เอาแล้ว
อืม
เนี่ยนะครับ
อืม
อย่างเช่นคลินิกหมอคลังที่อาจารย์สนใจเนี่ย
อืม
เราเราก็เป็นจังหวัดแรกที่เริ่ม ติดสติดสติกเกอร์ทำจริงๆแล้วทุกสำนักงานคลังจังหวัดทั่วประเทศก็ให้คำปรึกษาหมดนะแต่ยังไม่มีใครติดสติกเกอร์ว่าเป็นคลินิก
อืม อืม
หมอคลัง
อืม อืม
จริงๆแล้วก็ทำเหมือนกันหมดแหละมีการให้คำปรึกษาแก่ส่วนราชการเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างการเตรียมการเบิกจ่ายเงินงบประมาณทั้งหลายเนี่ย ทำเหมือนกันทุกจังหวัดเลยครับ
อ่า
ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะเข้ามาศึกษามาขอความรู้กันอยู่ตลอด
อืม
แล้วโซนหน้าที่อาจารย์นั่งเนี่ยก็เป็นทั้ง จริงๆแล้วเดิมตรงนั้นมันไม่ใช่ห้องคำปรึกษาหรอกแต่ตอนนี้มันมีโควิด มันก็เลยรวบเป็นทั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารด้วยแล้วก็เป็นทั้ง ห้องให้คำปรึกษาไปด้วย
อืม
save save คนของสำนักงาน แล้วก็ข้างในจริงๆแล้วก็จะมี
หมวยไม่ได้สังเกตใช่ไหมพอขึ้นมาปั๊บโหได้ตำแหน่งดีมากเลยอยู่ทางซ้ายมือเลย
<laughs>
ตรงนั้นนะที่ตั้งแพงมากเลยขึ้นมาปั๊บเจอปุ๊บเลยอืม
อันนี้อาศัยบุญเก่าของการเป็นสำนักงานคลังที่ต้องเก็บเงิน
อ๋อ
ต้องดูแลเงินให้กับคนทั้งจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ภารกิจมันเปลี่ยน
อ่ะคำถามสุดท้าย มีมีข้อแนะนำอะไรสำหรับข้าราชการที่อยากจะเป็นข้าราชการดีเด่นอย่างนี้บ้าง อุทิศตนอุดมการณ์มองภาพรวมอ่าแล้วมีอย่างอื่นไหมครับอ่า
โหนี่ทำเป็นโค้ดได้เลยเนี่ย
ก็แนะนำเหรอครับ <laughs> ก็ก็แนะนำก็แนะนำคงคง
อุทิศทนอุดมการณ์ โอ้โห
มีบางอาจจะไปแนะนำครับแต่ถ้าบอกว่าอยากจะทำงานให้สนุกทำยังไงก็
อ่า
อยู่ที่สามคำนั้นเลยครับคือว่าอย่างแรกต้องต้องมีจิตสำนึกของความเป็นข้าราชการก่อน
อ่า
แล้วพอจิตสำนึกนั้นมันเกิดมันก็จะรู้สึกอยากจะทำงานเชิงพัฒนา
อ่า
คือคือผมมองว่าคนที่ทำงานเชิงพัฒนาไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องเป็นข้าราชการหรอกครับ ทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าทำงานเชิงพัฒนาจะมีความสุขมีความสนุกกับการทำงาน
อืม
แต่ถ้าคนที่ทำไปวันๆจะจะเบื่อง่าย
อืม
แล้วก็จะ เริ่มเริ่มทิ้งงานโดยโดยไม่รู้ตัวมากกว่า <laughs> มันสำคัญตรงนั้น
อืมอืมอืม
ผมผมขยับไปนิดนึงอาจารย์ตรงเรื่องของ เอ่อไฮโปที่อาจารย์ถามครับ
อืม
จริงๆแล้วอยากยังไงก็ต้อง กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่านะครับผมอนุญาตต้องขออนุญาตให้เครดิตท่านผู้ว่ามากๆเพราะว่าผมว่ามันเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะครับเรื่องของไฮโปนะครับ
ใช่ เออ
เป็นจังหวัดแรกที่ที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมเชิงทรัพยากรบุคคลที่ชัดเจน
อ่า อืม
แล้วแล้วมันก็เห็นผลเลยว่ามัน มันไม่ใช่แค่การอบรมเรียนรู้แต่ว่า มันสามารถที่จะขุดเอา ดึงเอาไม่ใช่ขุดดึงเอาซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละคนออกมาแล้วมาบูรณาการทำเป็นนวัตกรรมที่จะพัฒนาจังหวัด อำนวยบริการประชาชนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือสิ่งที่
อืม
ผม ผมดีใจแทนจังหวัดนะแล้วก็ดีใจด้วยที่มีโอกาสได้ได้ร่วมอบรมนะครับเพราะว่า มันเป็นโอกาสที่ดีอ่ะที่ได้มากมากกว่าการได้เครือข่ายก็คือได้ได้ร่วมกันคิดงานพัฒนาจังหวัดนะครับ น่าน่าจะมีต่อต่อไป
ผมผมอยากอย่างนี้คือเอ่อ รุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ยมันก็มีคนที่ได้รับโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยอยากจะให้เกิดเป็นวันที่เป็น share experience นะเราอาจจะจัดที่จุฬาก็ได้เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็เอาเจ้าภาพเพราะว่าเรามีเงินเหลืออยู่นิดหน่อยนะไม่เยอะก็อาจจะเป็นเอ่อไม่ต้องกินข้าวหรูหราอะไรเงี้ยนะฝากประสานงานนะพี่เลียงว่าเออถ้าสนใจเราเออเราก็ขอห้องที่จุฬาเนี่ยเราก็คล้ายๆกับว่า แชร์ประสบการณ์ใช่ไหมอาจจะรุ่นหนึ่งนี่มี ในอำเภอหวายใช่ไหมรู้จักใช่ไหม ในอำเภอหวายนั่นก็อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะคุณจิ๋วถ้ามาไม่ได้ก็ให้ซูมมาคุณจิ๋วนี่ก็จะกำลังจะจบด็อกเตอร์นะ วันก่อนเขาชวนผมเป็นรีวิวเวอร์ให้เขาเขาทำเรื่องมังคุดน่ะเออน่าสนใจอ่ามังคุดที่มันมีปัญหามังมังคุดชื่ออะไรไม่รู้น้ำทิพย์หรืออะไรไม่รู้อะซึ่งมันมันตกเกรดแล้วปรากฏว่าทำให้ราคามัน
ครับ ครับ
down เขาก็พยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้เนาะแล้วก็เราอาจจะเอาเอ่อเนี่ยของคุณปอแล้วก็คุณจิเนาะคุณจินี่เดี๋ยวเอ่อติดต่อได้ยังไม่รู้เอ่อหมวยก็คุยกันอย่างนี้แหละ เนาะ
ได้ค่ะติดต่อได้แล้วค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ
แกแกอยู่แกอยู่ฝ่ายไหนนะแกอยู่แกอยู่ฝ่ายไหนนะ
พัฒนาสังคมค่ะเอ๊ะใช่ไหมคะเออพัฒนา
อยู่ พัฒนาชุมชน
พัฒนาชุมชน
พัฒนาชุมชนจังหวัด
พัฒนาชุมชนโอ้น่าสนใจมากๆเลยครับ
พม
ก็มีอะไรทิ้งท้ายไหมครับก่อนที่เราจะเอ่อไป ทำงานส่วนตัวของแต่ละคนไป
ไม่มีแล้วครับอาจารย์แต่เดี๋ยวเดี๋ยวแชร์
มีอะไรไหมครับมี
ข้อมูลให้น้องหมวยอีกที
The last word
ได้ค่ะได้
อ่าผมผมแชร์นิดนึงเมื่อเช้าขณะที่ผมเดินออกกำลังกายนี่ผมฟังเรื่องอีโก้ อีโก้ของคุณนครินทร์น่ะ เอ่อดีนะลองไปฟังดูเขาเขาเพิ่งมาเรื่องการลดอัตรานะผมคิดว่าเอ่อผมเนี่ยเป็นคนที่มีอัตราสูงนะแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะทำธุรกิจอันหนึ่งเนาะซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าถ้ามองกลับมาในรูปของตัวผมเองเนี่ย เฮ้ยผมเคยเป็นศาสตราจารย์ผมเคยทำไมผมพูดอย่างนี้คุณไม่เชื่อผมอะไรอย่างเงี้ย เออมันเริ่มทำให้ผมเนี่ยมีอัตราสูงเกินไปอะเนาะแล้วก็ผมก็ไปค้นพบว่าสิ่งที่เพื่อนผมพูดเนี่ยเฮ้ยมันถูกไว้
อืม
อ่าแต่ผมไม่รู้ผมก็จะบอกว่าทำไมไม่เอาทำตามที่ผมพูดเอออันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะแต่นี่ก็คือผมคิดว่าอยากแนะนำว่า ไอ้สิ่งต่างๆพวกนี้เราไปฟังเราต้องคิด นะแล้วมันจะได้ไอเดียใหม่ๆเรียกว่า ideation นะ ideation สำคัญเนาะแล้วก็อันหนึ่งที่ เอ่อ ผมว่าสำคัญคือ empathy ที่อยู่ใน design thinking นะการที่ empathize คนที่เข้ามาสู่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยสำคัญแม้แต่ว่าในครอบครัวของเราก็ตามครับต้องขอบคุณคุณปอนะครับเอ่อชื่อจริงจำไม่ได้แล้วชื่ออะไร
พระวัดครับพระวัด
เอ่อ วัดใช่ไหมอ่าหัวหน้าเอ่อกลุ่มงานของสำนักคลังจังหวัดนะครับที่ได้
ครับ
เอ่อ ได้ให้เกียรติทาง เอ ไอ ซี นะโดยเฉพาะ สารดีนะครับซึ่งเป็นวารสารที่เราพยายามเผยแพร่ความรู้ความคิดแนวคิดนะ ให้คนทั่วๆไปนะครับทุกระดับนะและมี เอ ไอ ซี อยู่ เจ็ดสิบเจ็ด แห่งแล้วก็ เอ ไอ ซี ของสระบุรีก็เป็นหนึ่งใน เอ ไอ ซี ซึ่งผมคิดว่ามีผลการผลงานไม่น้อยหน้ากว่า เอ ไอ ซี ที่อื่นนะครับแล้วตรงนี้เป็นจุดต่างที่เราพยายามที่จะชี้เห็นว่า เฮ้ยมันมีของดีในจังหวัดนะนอกจากผลิตภัณฑ์แล้วเรายังมีคนที่ดีๆที่จะพร้อมเป็น ต้นแบบรูปแบบให้คนอื่นเดินตามขอบคุณคุณปอมากครับผมเนาะที่เสียสละเวลามาให้เรานะคลิปนี้อาจจะยาวแต่ถ้าสนใจนะเชิญติดตามเราจะปรับโฉมของสารดีฉบับหน้า <laughs> ถ้าเป็นไปได้ให้มี คิว อาร์ Code แล้วก็ตามเรื่องของการสัมภาษณ์ผมปอขอบคุณมากครับ
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว นัดคุณฟิ
ขอบคุณค่
หมวยสวัสดีครับ
วเมื่อไหร่โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะ เดี๋ยว